ลัคนาพิจิกครับ คลิปนี้ ท่านเปิดฟังได้สบายๆสิบนาทีเต็มๆแน่นอนสำหรับพิจิกอันเป็นที่รัก เรามาคุยกันแต่เราเรามาคุยกันเฉพาะเราที่เป็นชาวพิจิกเหมือนกันคนที่เป็นลัคนาอื่นก็ไม่ต้องฟังหรอกสไลด์ไปซะ แต่ว่าทั้งลัคนาและราศีก็ส่งผลได้เหมือนกันแต่ว่าความละเอียดความแม่นอาจจะต่างกันเท่านั้นเอง ลัคนาพิจิกครับ เอ่อนี่คือจังหวะที่จักรวาลจะ สาดโชคสาด สปอตไลท์มาที่คุณแน่นอนคุณจะเด่นแบบเฉิดฉาย แต่ก็ มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังเยอะพอสมควร เพราะเป็นการทดสอบ ของดวงดาวที่เยอะมาก เหนื่อย เหนื่อยแบบโมเน่เลย <laughs> อย่างนี้ครับ ดาวอาทิตย์ร่วมกับอังคารในภพตนุเนี่ย มันเป็นดาวคู่อุบัติเหตุ เป็นดาวคู่รุนแรง เนื่องจากอย่างนี้อาทิตย์เนี่ยเป็นดาวไฟเนาะ อังคารก็เป็นไฟพออยู่ด้วยกันปุ๊บความอัตตาความเป็นตัวตนมันจะสูงมากๆดังนั้นแล้วเนี่ย จะเป็นร่างแย่ของพิจิกเพราะอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกัมมะในหมายถึงงานชื่อเสียงและความสำเร็จ ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุคือตัวตนเป็นเจ้าเรือนอริคือศัตรูอังคารกับเรือนตัวเองเป็นเกษตราธิบดีมันมีความเด่นมันมีความมั่นใจมันมีพลัง ทะลุเพดานเลย เดิมที่เป็นคนดีดเป็นคนมีพลังอยู่แล้วก็คือจะมีเยอะขึ้นอีกนะ ความเด่นความเป็นมั่นใจเนี่ยไม่มีใครบดบังคุณได้หรอกในช่วงเวลานี้นะ แต่ว่าพอมันเด่นปุ๊บมันเป็นดาวคู่เป็นอุบัติเหตุก็คือเด่นแบบร้อน เด่นแบบแรงเด่นแบบมีราคาผลของมันคือ คนจะอิจฉา นะเพราะมันแรงจนเด่นเหลือเกิน ศัตรูจะชัด ดาวพุธร่วมกับดาวศุกร์ในภพวินาศเนี่ยวินาศซ้อนวินาศ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะ อยู่ในเป็นมรณะและลาภะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและวินาศกับบ้านตัวเองมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในเรือนลับ จะได้ลาภแบบลับๆซื้อหวยไว้นะ ผมเองเนี่ย <laughs> ซื้อไปสองใบไม่รู้ถูกหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนไม่เคยซื้อหวยเลยแต่รอบนี้ผมจะซื้อเพราะผมดูดูพยากรณ์ตัวเองแล้วเนี่ยก็คือมีเกณฑ์สูงมากๆเลยแต่ก็คือ ไม่เคยถูกเลยในชีวิตเนี้ยลองดูเผื่อมันจะแม่นเนาะผมก็เทียบตำราเอาเองเหมือนกันนะ จะได้โชคช่วยจากคนอื่นโดยไม่ต้องพูดออกมาเลยครับ จะมีคนรักมีคนอุปถัมภ์ศัตรูเก่าๆที่ท่านไม่เคยชอบขี้หน้าจะกลับมา แบบงงๆอยู่ๆมันก็มาง้อเฉยเลยอย่างเงี้ย เสน่ห์แรงแบบไม่มีใครรู้ครับผม มีคนแอบชอบแอบมอง ผลด้านเสียก็มีนะ พุธศุกร์วินาศนี่คิดเยอะนะ นอนไม่หลับ ความรักระมัดระมัดระวังความรัก รักร้อนๆรักซ่อนเร้นหน่อย พฤหัสในภพสุภะนี่ดีครับ สติยังดี มีผู้ใหญ่คุ้มคุ้มหลังหนุนหลังได้ดีบุญคุณบุญกุศลดี ส่งผลดีทั้งนั้นเลย แต่ วันที่สิบพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเนี่ยพฤหัส มันโคจรเดิมมันโคจรสอดเสิร์ชวันที่สองเนาะแต่ว่าวันที่สิบเนี่ยมันถอยหลังมานิดเดียวองศาผมจำตัวเลของศาไม่ได้พอโคจรถอยหลังปุ๊บเนี่ยยังอยู่ในภพเรือนเดิมอยู่ดังนั้นความหมายของดาวจะไม่เปลี่ยนแต่ อย่างนี้ พูดกันแค่เราเลยนะ มันจะเกิดการทบทวนในสิ่งที่ทำอยู่เช่นงานที่ทำอยู่ เราสนุกกับมันจริงหรือเปล่าวะ มันจะมีเกิดความเกิดความลังเลอื่นๆมึนๆอื่นๆมึนๆงงๆอยู่พักหนึ่ง เป็นไหมผมเป็น <laughs> ก็ เล็กน้อยในช่วงเวลานี้แต่ว่าในภพเรือนก็คือความหมายของดาวยังดีอยู่ มฤตยูในภพปัตตนิเนี่ยเล็งลัคนาโอ้โหความสัมพันธ์ ปัตตนิคือคนรักคู่ครอง ท่าน ที่มีแฟนในช่วงเวลานี้ ความสัมพันธ์มันล่อแร่เหลือเกินท่านเอ้ย ผมเองก็คือบอกท่านก็ต้องบอกตัวเองเหมือนกันอะ มันไม่ใช่ล่อแร่แบบไม่ดีนะมันดีแต่มันมีความเสี่ยงที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลามฤตยูเนี่ยจะอ่านบวกหรืออ่านลบไม่ได้เพราะมันเป็นความฉับพลันทันใด เป็นความวิปริตของดาว เล็งลัคนาโดยตรงเนี่ยแล้วมันอยู่นานนี่อยู่ สองสาม ปีเลย ก็หมายถึงว่าชีวิตท่านช่วงนี้ มีความเสี่ยงที่จะดีขึ้นสุดและเสี่ยงที่จะเลวสุดเหมือนกันขึ้นสุดขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดเพราะมฤตยูยังเล็งอยู่ที่เดิมเล็งเจ้าตัวเล็งลัคนาอยู่ คนรัก partner เนี่ยบางทีมันก็จะเปลี่ยนท่าทีบางทีก็ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มีเรื่องพลิกผันกระทันหันนี้ตลอดเวลาเลย ดาวเกตในภพอริ รู้ทันคน รู้ว่าใครเป็นศัตรูรู้ว่าใครหวังดีหวังร้าย ลางมันจะมาแรงก่อน พิจิกจะรู้ทัน อย่างนี้ ดาวเกตในภพอริเนาะ ผมจะอ่านเฉพาะท่านคนเดียวเลย เกตในยานอย่างรู้ไปอยู่ในภพอริเนี่ย ถ้าดูไม่ลึกอาจจะไม่ดีนะท่านนะ แต่ผมบอกแล้วพิจิกคือข้อยกเว้นของทุกจักรราศี ลาออกมาแล้วมาอยู่พิจิกเลยใครอยู่ลัคนาอื่น ถ้ามันจะร้ายมันร้ายไม่สุด ผมเคยบอกแล้วในคุกในคุกไม่ค่อยมีพิจิกเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าดี มันก็ไม่สุดเหมือนกัน ดีปะก็ได้แหละเนาะ อย่างนี้ดาวเกตเนี่ยเดี๋ยวเวลาไม่พอดาวเกตอยู่ในภพอริเนาะควรจะต้องไม่ดีเนาะอริหมายถึงการติดขัดการมีเกณฑ์ต้องนอนโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล ก็ไปขูดหินปูนไปบริจาคเลือดอะไรซะให้มันจบๆแต่อ่านให้ลึกกว่านั้น ดาวเกตอยู่ในภพอริเนี่ยภพอริมีดาวสามคือดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนเกษตรในภพอริ เจ้าเรือนเกษตรนั้น ดาวอังคารมาอยู่ในภพตัวตน ดาวจรดาวอังคารมาอยู่ในภพตัวตน และเป็นเกษตราธิบดีในภพตนุคือตัวตนนั่นเองนั่นเท่ากับว่ามันกลับดีเฉยเลย เห็นไหมพลิกร้ายกลายเป็นดี การวางดาวของลัคนาพิจิก มันจะถูกวางดาวให้ว่า ตกภพร้ายมันจะร้ายไม่สุด เพราะอะไรอย่างเช่นอ่านดาวอังคารก่อนนี้ให้ความรู้เล็กน้อย ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุคือตัวตนเป็นดาวประจำตัวของท่านและเป็นดาวในภพอริ เนี่ยเจ้าตัวเลยมักขัดแย้งกับตัวเอง แต่เวลามันตกภพอริดาวอะไรก็ตามที่ตกภพอริมันควรจะต้องไม่ดีใช่ไหม แต่บังเอิญว่าดาว ดาวเก้าเนี่ย ตกภพอริ แต่ภพอรินั้นมีดาวอังคารเป็นดาวเกษตรอังคารก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนตัวเองอยู่ตอนนี้ ก็หักล้างมัน แต่ก็ต้องยอมรับความ วินาศของมันหน่อยเท่านั้นเอง อ่ะถึงไหนละ แป๊บนึงนะผมทำสคริปต์ไว้เยอะเลยท่านไม่รู้หมดหรือเปล่า สิบนาทีนี้เจ็ดนาทีละ เสาร่วมราหูในภพสหัชชะเอ้ยเสาร่วมราหูในภพพันธุ บ้านรถที่ดินอันนี้ไม่ต้องทำนายอ่ะเหมือนเหมือนเดิมเดือนที่แล้วเป็นยังไงเดือนนี้ก็เหมือนนั้นนะ ก็ มันจะต้อง มีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องซื้อของเข้าบ้านเยอะใช้จ่ายเยอะ มีเกณฑ์ที่ต้องซ่อมบ้านซ่อมรถกระทันหันฉุกเฉินเพราะดาวมฤตยูเล็งอยู่และมีเกณฑ์จะต้องวางรากฐานใหม่ชีวิตเพราะเป็นดาวเอ่อเป็นดาวบาปประเคราะห์แต่ว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะ สรุปเรื่องการงาน โดดเด่นจนคนกลัวเด่นจนน่ากลัว งานพุ่งแบบคุมไม่ทัน โอกาสใหม่เข้ามาแบบติดจรวดผู้หลักผู้ใหญ่เห็นค่า ความผิดพลาดเล็กน้อย มีเกณฑ์เกิดขึ้นเยอะศัตรูเยอะคนอิจฉาเยอะ การเงิน ได้เงินจากงานที่ทำแบบจริงจังมีรายได้ลับๆจากงานเบื้องหลัง มีโชคแบบไม่คาดคิด ความรัก แรงดึงดูดรุนแรงมาก คนเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเข้ามาหลายคนด้วย ก็ต้องประเมินตัวเองว่า พร้อมรับผลที่จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะพี่จิกนะ มีเกณฑ์มีกิ๊กสูงผมพูดกับท่านตรงๆว่าผมก็เป็นพี่จิกสูงเหมือนกัน มีคนเข้ามาจีบท่านเยอะแน่นอนผมมั่นใจแน่นอน เพราะท่านไม่เปิดตัวไง <laughs> ไม่รู้จะบอกไงล่ะ ก็เราคุยกันเองแล้วกันเนาะลัคนาอื่นไม่มีใครมานั่งฟังคลิปของลัคนาพิจิกหรอก แต่ว่าถ้าแฟนท่านมาเห็นผมก็ไม่รู้นะ ระมัดระวังเรื่องรักร้อนซ่อนเร้น นะมฤตยูเล็งลัคนาความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ใครที่มีคู่ช่วงนี้ต้องประคับประคองดีๆนะ มันดีนะหมายถึงว่า มันคุยกันดีไม่มีอะไรต้องไม่มีแววจะเลิกกันหรอก ตอนนี้ท่านก็ยังมองหาไม่ได้หรอกแต่ต้องระมัดระวังมันมีเกณฑ์ฉุกเฉินหมดเลย อารมณ์จะร้อนเสียหายเนี่ยต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะดาวอาทิตย์กับอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูนะอาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลพิพาทราหูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยคนใกล้ตัวเนี่ย มีเกณฑ์หักหลังสูง คำพูดจะทำลายโอกาสนะท่านนะความคิดมากเนี่ยจะทำให้หลับยากช่วงนี้ไปบริจาคเลือดซะพี่จิกบริจาคแล้วก็มาบอกผมด้วย หลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาดวงท่านดีมากๆแต่ระมัดระวังเรื่องอื่นๆต้องเตือนกันหน่อยซึ่งพี่จิกรู้ดีแหละเพราะว่าต้นปีเราชีวิตชิบหายวิบัติมาเยอะแล้ว ตกพินทุ